ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NANASports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ เก่งไม่แพ้เจ็ดเซียน โค้ชด่วนยันลูกยางสาวเลือดใหม่ ยกระดับจากลีกต่างประเทศ ความเคลื่อนไหวทัพวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม โดยก่อนหน้านี้สื่อเวียดนามเปิดเผยรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยออกมา โดยรายชื่อ สิบสี่ คนประกอบด้วย อัชราพรคงยศ ชัชจุอรโมกศรี พิมพิชยาโกกรำ กนิกาธิปโชติ วิภาวีศรีทอง สุทัตตาเชื้อวูหลิม ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข จรัสพรบรรดาศักดิ์ ทิชากรบุญเลิศ พรพันธ์เกิดปราชญ์ สิริมามนกิจ ปิยนุชแป้นน้อย และสุภัตราไพโรจน์ โดยไม่มีชื่อของซูเปอร์สตาร์วอลเลย์บอลสาวเจ็ดเซียนในทีมชุดนี้ ล่าสุดโค้ชด่วนนายดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมหญิง ออกมาเปิดเผยว่าภาพรวมจากการฝึกซ้อม ถือว่าทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม ซีเกมครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราส่งนักกีฬารุ่นใหม่ ที่ไม่มีเหล่าเจ็ดเซียนเข้าร่วมการแข่งขัน แต่ก็ยังมีนักกีฬาที่เป็นนักกีฬาหน้าเก่าอยู่หลายคน ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักกีฬาสายเลือดใหม่ ที่เราวางแผนพัฒนาในระยะยาวไม่ใช่แค่ซีเกมส์ นักกีฬาหลายคนได้ไปแข่งขันในลีกต่างประเทศ ทั้งลีกตุรกี ลีกญี่ปุ่น รวมไปถึงลีกอินโดนีเซีย ทีมชุดนี้ไม่ได้ใหม่ทั้งหมด ยังมีเซียนตัวเล็กๆอยู่หลายคนในทีม ความสามารถไม่เป็นรองพี่ๆเจ็ดเซียนอยู่แล้ว แต่ละคนไปเล่นต่างประเทศเจอนักกีฬาชั้นนำทั้งสิ้น กลับมาถือว่าพัฒนาขึ้นมาก ดังนั้นมั่นใจว่าจะรักษาแชมป์สมัยที่ สิบห้า เอาไว้ได้ การที่อัชราพรคงยศและชัชจุอรโมกศรีได้ไปเล่นให้กับเตอร์กิชวอลเลย์บอลลีกของตุรกี ซึ่งถือว่าเป็นลีกอันดับหนึ่งของโลก ทำให้นักกีฬาได้เล่นกับนักกีฬาฝีมือดีหลายต่อหลายคน การกลับมาเราเห็นได้ชัดว่าพวกเขายกระดับฝีมือขึ้น ทั้งคุณภาพในการเล่น ทำให้คุณภาพทีมยกระดับขึ้นไปด้วย ซึ่งจากการฝึกซ้อมเก่งเล็กเหล่านี้เก่งไม่แพ้รุ่นพี่เลยก็ว่าได้ เพียงแต่ต้องให้เขาได้มีเวทีสะสมประสบการณ์อีกสักระยะเชื่อว่าในการแข่งขันในครั้งนี้ พวกเขาจะทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม และเป้าหมายของเราก็คือการป้องกันแชมป์